สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับถูกใจใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็เปิดต้นปีมานี้นะ อยู่ๆก็ลืมทำคลิปถูกใจใช้แล้วชอบซะอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเลยมากลางเดือนกุมภาแล้วเนอะก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ ที่อยู่ดีก็หายไปแหมทำมาตลอดตั้งแบบปีกว่าๆแล้วอยู่ๆก็ไม่ได้ทำก็ยังไงอยู่นะคะ ก็เลยแบบว่า มาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ ก็เราจะมารื้อฟื้นว่าในช่วงมกราคมนะคะ เราชอบอะไรยังไงบ้างนะคะ ซึ่งก็มากันแบบแปลกๆสุดเหวี่ยงนิดนึงเหมือนกันนะคะ วันนี้มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยแล้วกันนะคะ ตัวแรกนะคะก็เป็นสกินแคร์นะคะ ก็คือเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีโอกาสนะคะ ลองใช้นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เป็นเอ่อ Apara The First Care Para Activating Essence นะคะ ตัวนี้ก็เป็น Essence หรือว่าน้ำตบนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีส่วนผสมของสารสกัดจากยางพารานั่นเองนะคะ ก็คือเห็นมีน้องบล็อกเกอร์เนี่ยรีวิวกันมาสักพักนึงแล้วนะคะ ก็อยากลองใช้แล้วพอดีว่าเขาติดต่อมาก็เลยอ่ะได้โอกาสนะคะ ก็เอามาลองนะคะ พอลองแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความถูกจริตนะคะ กับคนที่ผิวมันอย่างว่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาทาลงไปแล้วเนี่ยมันมี feeling ของความไม่มันอะนึกออกปะคือแบบมันเป็น feeling ที่พอเวลาเราใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะซึมหายเข้าไปในผิวเลย พอมันหายไปเลยแล้วมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยผิวเรามันไม่ได้มีอะไรมาเคลือบไม่ได้แบบอะไรแบบ เหมือนมันให้มันเหนอะหนะหรือรำคาญผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพอใช้แล้วเนี่ยมันก็มีความผิวเนียนนุ่มลื่นขึ้นอะไรประมาณนี้นะก็รู้สึกว่าใช้แล้วก็ happy นะคะ โอ้ย หกเสียดาย <laughs> ก็รู้สึกว่าใช้แล้วก็ชอบนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้กับตัวอื่นนะคะ คือทาเป็นตัวแรกเลยนะคะ แล้วก็เอาตัวอื่นทับลงไปเลย มันก็จะไม่มีการแยกชั้นอะไรยังไงไปเลยนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นตัวแรกทาแล้วก็เป็นน้ำตบที่ดีนะคะ ที่แบบว่าสามารถที่จะช่วยให้มีการบำรุงผิว แล้วก็ช่วยให้หน้ามันน้อยลงอะไรอย่างนี้จริงๆด้วยนะคะ ก็เวลาใช้ไปแล้วนะเขาบอกว่ามันตัวไอ้ส่วนผสมที่เป็นสารสกัดเนี่ยมันจะทำให้มีการหน้าขาวขึ้นด้วย แล้วใช้แล้วก็ มีความกระจ่างใสเพิ่มขึ้นให้ผิวนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ชัดถึงขนาดว่าเฮ้ยใช้แล้วขาวขึ้นนะ แต่ว่าก็รู้สึกว่า feeling ในการใช้ดีแล้วก็หน้ามันน้อยลงนะคะ โอเค ตัวต่อมานะคะ ก็อยู่กันที่สกินแคร์อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อว่าใช้มาตั้งแต่สมัยแบบหลายปีที่ผ่านมามากๆ แล้วตัวนี้เป็นตัวใหม่เนาะ เป็น Origin Make a Difference Plus นะคะ ซึ่งตัว Plus เนี่ยก็ มีส่วนผสมอะไรสักอย่างที่มันแบบว่าดีงามมากขึ้นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยว่าเป็นคน สมัยนี้ด้วยแหละ เป็นคนที่ผิวข้างนอกมันแต่ข้างในหาแห้งขาดน้ำนะคะ พอเวลา ทาอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็เหมือนกับ ไม่บำรุงเข้าไปถึงข้างในแต่ว่าตัวเนี้ยมันสามารถจะบำรุงถึงข้างในจริงๆ เติมน้ำให้ผิวได้จริงนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ยังเป็นเนื้อสัมผัสที่ดีทาเข้าไปแล้วก็ไม่เหนอะหนะนะคะ ก็รู้สึกว่าชอบก็สามารถที่จะใช้ตบท้ายของทุกๆอย่างที่ใช้มาทั้งหมดเนี่ยได้มาประมาณปีใหม่เนาะก็ใช้มาตลอดเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าเออชอบนะคะสำหรับตัวนี้สำหรับเดือนนี้นั่นเองนะคะอ่ะตัวต่อมานะคะก็เป็นตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ Two Kiss นะคะเอ่อ Jelly Lip Mask นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวว่าเอาให้ดูเมื่อกี้เก็บมา ลืมเอาไปแช่ตู้เย็นน่ะ จริงๆแล้วมันต้องไปแช่ตู้เย็นนะ อ่ะ นี่นะคะ เก็บเอาไว้ให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นมาสก์ปากที่มาในรูปแบบของ เจลลี่ แล้วก็มี มีความน่ารักตรงที่เป็นรูปปากด้วยนะคะ นี่นะคะ จริงๆตัวตัวที่พอแกะออกมาปุ๊บมันจะหนาๆกว่านี้หน่อย อันนี้คือวางทิ้งไว้เตรียมถ่ายคลิปแล้วมันก็แห้งไปเนาะ ก็จะเป็นรูปปากแล้วก็ติดเอาไว้ที่ปากนะคะ แบบนี้นะคะ ติดเอาไว้ที่ปากนี้นะคะ แล้วก็จะมาสทิ้งไว้ประมาณแบบสิบห้านาทีหรืออะไรประมาณนี้เนาะ ก็ทำให้ปากชุ่มชื้นนะ พอพอมาสเสร็จปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่าปากนี่คือแบบ เรียบเรียบลื่นมากๆ แล้วก็ ไอ้พวกริ้วรอยลึกๆเนี่ยมันตื้นขึ้นนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วก็โอเคมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้ แล้วพอถ้าเอาไปแช่ตู้เย็น เอาไปล้างให้สะอาดแล้วแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็แบบเอามาแปะใต้ตา มันก็จะเย็นแล้วก็จะ ทำให้ตรงตาชุ่มชื้นได้ด้วยนะคะ ก็แบบ all in one มากๆเลยนะสำหรับเจลลี่ตัวนี้นะคะ ก็ชอบมากๆเลยค่ะกลิ่นหอมแล้วก็มีความ กินได้นะมันรสหวานนะคะ ก็เอาไปแปะที่ปากแล้วก็รู้สึกว่าเออปากมันชุ่มชื่นดีได้บำรุงปากดีนะคะ นานๆทำทีอาทิตย์หนึ่งทำทีก็ยังดีนะคะ ก็รู้สึกว่าทำให้ปากชุ่มชื่นขึ้นนะคะ ก็ทาลิปสติกอะไรก็สวยงาม แล้วก็ไม่ตกร่องไม่แตกเป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออ ไม่ค่อยได้มาร์กนะพอได้มาร์กแล้วก็ติดใจเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็มีกล่องหนึ่งมีห้าแผ่นก็เหลือแผ่นเดียวแล้วนะคะสำหรับอันนี้จะหมดแล้วอ่ะไม่เสียใจต้องไปหาดูว่า มีโปรโมชั่นอะไรยังไงเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มนะคะ โอเคนะคะ ตัวต่อมานะคะก็มาอยู่ที่ตัวนี้นะคะก็คือจาก Nivea นะคะ เป็น Hydration Makeup Clear นั่นเองนะคะ เป็น ตัวที่สำหรับ เช็ดตาเขาเรียกอะไรอะ Eye and Lip Makeup Remover อ่าประมาณนั้นนะคะ ซึ่งตัวนี้เห็นราคาไม่ได้แพงมากน่าจะร้อยกว่าบาท แล้วก็ขายอยู่ที่ท็อปนะคะ แล้วก็แบบเออมันก็น่าสนใจนะคะ ก็เลยลองซื้อมาดูนะคะ พอซื้อมาใช้แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันเช็ดง่ายมากเลยอะตรงตาที่มีมาสคาร่าหรือเป็นพวก liner อะไรก็ตามมันสามารถเช็ดง่ายแล้วก็ไม่มันนะคะ เรารู้สึกว่าเออใช้ดีอะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ซื้ออะไรที่เป็นตัวสีฟ้าๆขาวๆอะไรเงี้ยมานานแล้วเพราะว่าใช้อยู่เดี๋ยวหาก่อน อ่ะใช้หนึ่งศูนย์สองแปดเนาะที่เป็น favorite ของวาตลอดเนี่ยใช้อยู่ตลอดเลย แต่พอได้มาซื้อตัวนี้แล้วก็มาลองนะคะในช่วงปีใหม่ก็รู้สึกว่า เฮ้ยนางใช้ดีนะ ไม่ธรรมดา แล้วก็ตัวที่เป็น cleansing แบบ water นะคะ ตัวนั้นก็เหมือนกับมีการปรับปรุงสูตรใหม่ มันเช็ดสะอาดขึ้นนะแล้วช่วงนี้เขามีการโปรโมทอะไรกันพอสมควรนะ แต่ว่า วาก็ใช้ตัวอื่นๆหลายๆตัวอยู่ก็เลยยังไม่ได้ไปใช้เป็นตัวนั้น แต่ว่าตัวเนี้ยรู้สึกว่าเออมันล้างสะอาดดีนะคะ รู้สึกว่าชอบสำหรับตัวนี้นะคะอ่ะไปกันเร็วๆนะคะ เดี๋ยวจะนานเกินไปมาที่เมคอัพกันบ้างนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ อันนี้ ก็ของ Melissa Kiss นะคะดินสอเขียนคิ้ว ซึ่งเอ่อว่าได้มาจาก revu ดอท เน็ต นะคะ ก็คือไปสมัครเพื่อที่จะรีวิวนะตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แล้วทีนี้ก็ ที่ EVEANDBOY มาลดราคาเหลือ เก้าสิบเก้า บาทมั้งก็เลยซื้อมาด้วย แล้วพอได้เอามาลองใช้แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ยมันเป็นมันเป็นดินสอเขียนคิ้วที่เหมือนกับของเกาหลียี่ห้ออีตูดี้ที่เราชอบใช้เลย เหมือนเลย แล้วก็เนื้อเกลี่ยง่ายสีสวยนะคะ เป็นสีน้ำตาลแบบ น้ำตาลปกติทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ว่ามันมันเกลี่ยง่ายแล้วก็สีสวยอะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันสามารถใช้แทนไอตัวของเกาหลีอะไรอย่างนี้ได้เลย ถ้าราคาไม่มากไปกว่า เก้าสิบเก้า เออวาก็รู้สึกว่าสามารถซื้อได้นะคะ แล้วก็มีลายจุดน่ารักด้วยนะ มันจะแตกต่างจากยี่ห้ออื่นตรงที่มันมีลายจุดนี่แหละเป็น signature ของเขานะคะสำหรับ Melissa Kiss นะคะ ก็ชอบนะคะในเดือนที่ผ่านมาใช้อันนี้เขียนคิ้วตลอดเวลานะคะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ ก็เป็นตัวนี้ละกัน เป็น Golden Rose นะคะ ก็เป็น blush cream นั่นเองนะคะ ตัวนี้สีน่ารักมาก คือเขามีทั้งหมด หก สี แล้วเนื้อดีมากนะ พอทาเข้าไปแล้วก็เกลี่ย เดี๋ยวจะทาหน้าให้ดูเลย วันนี้ทาอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็เกลี่ย ดูสิ คือสีมันแบบน่ารักอะแล้วก็เข้ากับ สีผิว นอน่ารักนอคือแบบว่าชอบในความเกลี่ยง่าย รู้สึกว่าจะทาปากได้ด้วยทาตาได้ด้วยมั้งเนี่ยแบบ เนื้อดีเนื้อเกลี่ยง่ายมากๆเลย นี่ค่ะ อ่า เป็นไง หน้าดูมีเลือดฝาดขึ้นมาทันทีนะคะ ชอบตัวนี้มากๆเลยค่ะ สีอุ้ยแต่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 สีสวยแล้วก็สามารถใช้ได้แบบเกลี่ยง่ายอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะอ่ะมาถึงตัวต่อมานะคะ นั่นก็คือ Eye Shadow ค่ะ ตัวนี้ฝากเพื่อนซื้อมาจากอเมริกานะคะ เพื่อนไปเที่ยวอเมริกาแล้วก็ เออนางเห็นอยู่ที่เซฟราเนาะ ตอนแรกก็ไม่อยากได้นะ อ้าวแปรงหายไปไหน ตอนแรกก็ไม่อยากได้ แต่ว่าพอไปเห็นเพื่อนก็แบบ เออเนื้อมันแน่นดีสีสวยดีก็เลยเอามานะคะ พอมาใช้ในช่วงแรกนะไอตัวนี้คือ Anastasia Modern Renaissance นะคะ พอมาใช้ครั้งแรกก็รู้สึกว่าสีมันแน่นเกินไป แน่นแบบ แน่นเกินอ่ะ เราไม่สามารถที่จะ เอาอยู่กับกับมันอ่ะ คือเราเราไม่ได้แต่งหน้าแน่นในขนาดนั้นนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแน่นไปไม่ค่อยได้ใช้ แต่พอเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เออเอามาลองใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันมีสีที่แบบ สีที่เราชอบอะสีที่ถูกจริตนะคะ ก็คือเป็นสีประมาณนี้ประมาณนี้ที่ palette อื่นหาไม่ค่อยได้นะคะ ก็รู้สึกว่าเออดีแล้วล่ะที่มีนะคะ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงนะ เพราะว่าเพื่อนฝากเพื่อนซื้อมาจากอเมริกาโดยตรงเลยก็ประมาณพันเจ็ดมั้งอืม ก็โอเคอยู่นะคะ แล้วก็ palette ต่อมานะคะที่เป็น favorite นะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเพราะว่าหยิบนางมาใช้ตลอดเลยนั่นก็คือ Super Mom นะคะ ตัวนี้เป็น Professional Contouring Highlighting Kit นะคะ ก็เป็นทั้ง contour แล้วก็ไฮไลท์นั่นเองนะคะ ของ Super Mom ซึ่งจริงๆแล้ว Super Mom เนี่ยเขาก็มีตัว contour highlight เนี่ยนานแล้ว แต่ว่าเขามีการเปลี่ยน แพ็กเกจซึ่ง Super Mom มีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนแพ็กเกจมาหลายๆตัวแล้วก็ดูสวยดูชิค ดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวลิปสติกตัวอะไรของเขาก็ดูแบบเออดูแพ็กเกจดูมีการปรับปรุงดูดีอ่ะเออนะก็รู้สึกว่าดีงามนะคะ ซึ่งที่ว่าชอบนะคะก็คือสีตรงเนี้ยดีมาก คือมันจะไม่ทำให้หน้าเราดูดำเกินไป แล้วก็ไม่ได้ทำให้ดูรู้สึกว่าปัดเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นสักทีสำหรับสีผิวเรานะคะ ซึ่งคนคนที่สีผิวเข้มสีผิวอ่อนมันก็สามารถเลือกได้ตรงนี้เนาะ แล้วก็สีดีอ่ะ คือสีมันออกแดงส้มได้ด้วย เหมือนปัดแก้มเบาๆเป็นสี น้ำตาลหน่อยๆหรือว่าจะเป็นแบบ shading อะไรเงี้ยได้หมดนะคะแล้วก็ยังมีสีอ่อนๆเอาไว้สำหรับไฮไลท์แบบ ไม่ต้องวิงวาวมากนะคะซึ่งไฮไลท์วิงวิงมันก็ยังให้เบก้าอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้มันก็จะชอบอีกตัวหนึ่งอะไปไหนแล้วอะตัวเดิมที่ว่าใช้อยู่นะคะนั่นคือ Marc Jacobs นะคะแต่ว่าตัวเนี้ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หยิบใช้บ่อยแล้วราคาก็ถูกกว่าตัว Marc Jacobs ด้วยนะก็รู้สึกว่าเออโอเคแล้วก็มันไม่ได้ไม่ได้หนักด้วยนะคะแพ็กเกจดีอยู่เป็นกระดาษนะคะชอบมากนะคะมันจะได้แบบพกพาไม่ไม่หนักอะไรเงี้ยเนาะอ่ะก็มาถึงสิ่งสุดท้ายแล้วนะคะซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทุกอย่างบนโลกนี้เลยแต่ว่าอยากพูดมากเพราะว่ามันเป็น favorite ของวาจริงๆนั่นก็คือ มะขามกะปิปลาย่าง <laughs> ทุกคนอาจจะงงว่าอะไรของแกมะขามกะปิปลาย่างคือตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าได้มาเป็นของขวัญปีใหม่นะคะจากเอ่อเรียกว่าจากเอเจนซี่แล้วกันนะเอเจนซี่ส่งมาให้เนาะก็ข้างหน้าเขาเขียนว่าตื่นตื่นงานละเฮ้ยอารมณ์เหมือนประมาณว่าตื่นส่งงานได้แล้วอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เป็นมะขามกะปิปลาย่างครั้งแรกที่เห็นก็แบบมันคืออะไรมะขามกะปิปลาย่างแต่ว่าหน้าตามันเหมือนมะขามคลุกที่ว่าชอบมากปกติว่าจะต้องมีมะขามคลุกอยู่ตลอดเวลาที่ซื้อมาจากเซเว่นนะคะแล้วก็กินแบบคลุกบ๊วยมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะอร่อยแต่อันเนี้ยมันแบบเป็นกะปิปลาย่างเหมือนน้ำพริกหรออะไรอย่างเงี้ยก็เปิดกินก็แบบ อ๋อมันคือมะขามคลุกนั่นแหละแต่ว่ามันมีกลิ่นกะปิแล้วก็มีกลิ่นปลาย่างนิดๆด้วยแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยในชีวิตนี้มันอร่อยมากคือว่าเป็นสายสายกินมะขามมากินจนฟันกร่อนมาแล้วหมอด่าแล้วนะแบบว่ามันไม่ควรกินมะขามแล้วไม่ควรกินมะม่วงเปรี้ยวแล้วแต่ว่าก็ชอบจริงๆทีนี้ได้มากินหมดภายในสองอาทิตย์แล้วแบบอร่อยมากแล้วจนเขาส่งมาให้อีกนะคะแต่ในระหว่างที่เขายังไม่ได้ส่งมาเกิดอะไรขึ้น ดิฉันไป search ใน Google นะคะว่ามะขามกะปิปลาย่าง ไปเจอยี่ห้อนี้ถิงถิงมะขามมะขามกะปิปลาย่างถิงถิงลอง search ดิถิงถิงมันมีแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเป็นเอ่อรสกะปิปลาย่างซึ่งเหมือนกันตอนแรกมันหมดนะเราก็เกรงใจด้วยความที่มันเป็นส่งมาเป็นของขวัญแบบ เขาไม่ได้ทำมาเพื่อขายเนาะปะแล้วพอเสร็จก็บอกว่าเอ้ยอร่อยหมดแล้วอะไรเงี้ยโพสรูปอะไรเงี้ยเขาก็แบบเดี๋ยวส่งมาให้แต่ก็เงียบไปแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราก็จะไปขอแบบเมื่อไหร่จะส่งมาสักทีมันก็ไม่ได้ถูกไหมแบบของฟรีจะไปวอลแวร์มันก็ไม่ใช่ไป search จ้ะแล้วทีนี้ไปเจอเขาก็บอกว่ามีพร้อมส่งแต่ว่าจะต้องสั่งหนึ่งโหลขึ้นไปนั่นก็คือกระปุกแบบนี้สิบสองกระปุกก็แบบ สิบสองกระปุกเท่าไหร่เขาก็บอกว่าสาม สามร้อยกว่าบาทแล้วก็มีค่าส่งอยู่ประมาณเก้าสิบบาทนะคะก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยยี่สิบห้าถ้าจำไม่ผิดนะสำหรับสิบสองกระปุกก็แบบ ก็ไม่แพงเนาะมันตกประมาณสี่สิบอะต่อกระปุกใช่ป่ะประมาณสี่สิบก็สี่ร้อยไม่ถึงอะประมาณสามสิบห้าอะไรประมาณสามสิบห้านะคะก็ประมาณนั้นเนาะทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออลองก็ได้แล้วตอนตอนที่สั่งซื้อก็ไม่ได้ถามเขาด้วยนะว่าใส่ผงชูรสไหมอะไรยังไงเพราะเรากินอันนี้แล้วเราอร่อยไงอันนี้มันไม่มีผงชูรสหรือว่ามีแต่มันน้อยมากก็ไม่รู้แต่เราไม่รู้สึกทีนี้พอได้อันนี้มาเนี่ยความแตกต่างเดี๋ยวนะคือจะบอกว่าสิบสองกระปุกเนี่ยกินไปสองกระปุกแล้ว <laughs> นี่คือกระปุกที่หนึ่งคือหมดภายในสองวันอันนี้ก็คือกินต่อจะหมดอีกแล้วนะคะที่มันอยู่ในลังอีกสิบกระปุกนะคะก็ ก็ก็ต้องกินหมดแน่ๆเขาบอกว่ามีอายุสามเดือนคิดว่าหมดก่อนแน่ๆแต่กำลังแจกเพื่อนเดี๋ยวส่งไปรษณีย์ไปให้เพื่อนเพื่อนอยากชิมโพสต์บ่อยเพื่อนอยากชิมมากก็ นั่นแหละจะบอกว่าสำหรับสองอันนี้มีข้อแตกต่างนะคะอันนี้ก็คือเป็นแบบแน่นๆหนึบๆมันจะแบบแน่นๆหน่อยแล้วเวลากินมันจะแบบก้อนใหญ่แล้วมันจะเปรี้ยวแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะมีเป็นเหมือนพริกเกลือค่ะเหมือนแบบพริกเกลือมาแบบ ท่วมๆมาเลยอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ดูดีกว่าอ่ะมาแล้วค่ะนี่นี่นี่อุ้ยทำไมมันยุบอ่ะ ทำไมมันยุบ นี่มันสองร้อยกรัมจริงปะเนี่ยนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะทำไมถึงเหลือแค่นี้อ่ะดูอันนี้ก็เยอะอ่ะอ่ะช่างมันเถอะช่างมันเถอะเอาเป็นว่ายังไงก็กิน <laughs> ไม่ทันอยู่แล้วมั้งเอาเป็นว่าอันนี้นี่เดี๋ยวให้ดูค่ะมันจะมีเป็นเหมือนพริกเกลือมาเหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะทำสดมากๆวันที่ส่งมาเนี่ยพริกเกลือมันเหมือนกับพริกเกลือเต็มไปหมดเลยค่ะแต่ว่าณวันนี้มันรู้สึกว่ามันผสมไปกับมะขามพอสมควรนะคะพริกเกลือก็จะหายไปแต่ก็ยังจะมีพริกเกลือเยอะกว่าอันนี้นะคะอันนี้จะรู้สึกว่ามันเป็นมะขามแล้วแต่อันนี้จะรู้สึกเหมือนมันมีพริกเกลือมากกว่าเห็นไหม และอันนี้กินเข้าไปนะผงชูรสแบบ ตึมขึ้นมามากเลยอ่ะมีความผงชูรสหนักมากรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่ามันกลิ่นปลาย่างนะเอ๊ะหรือว่าผงชูรสนะก็เลยข้อความไปถามเขาบอกว่าขอโทษนะคะมันใส่ผงชูรสหรือเปล่าเพราะว่าเผื่อเอาไปแบ่งคนอื่นแล้วคนอื่นเขาแบบเผื่อใครแพ้ผงชูรสกินไม่ได้ก็จะได้รู้จะได้ไม่ต้องให้เขาเขาก็แบบตอบมาแบบใส่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ถามต่อว่าใส่เยอะไม่เยอะอะไรยังไงแต่ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างเยอะเพราะว่ากินเข้าไปเหมือนกับ พอสมควรอะแต่ว่ามันก็เหมือนกับเวลาเราจิ้มจิ้มผงชูรสในร้านรสเข็นมะม่วงเนอะปะมันรสชาติประมาณนั้นนะไอ้พวกไอ้ไอ้ที่รสเค็มๆอะถ้าใครชอบกินก็จะน่าจะนึกออกนะแต่ถ้าใครไม่ได้ชอบกินผงชูรสหรือไม่อยากกินไม่แพ้หรืออะไรเงี้ยก็ห้ามสั่งยี่ห้อถิงถิงนี่เด็ดขาดแต่ส่วนตัวชอบมาก ชอบมากกว่าอันนี้อีกในแง่ของ texture เพราะว่ามันมีเหมือนพริกเกลือให้แบบกินเล็มๆกินแต่ว่ามันมีผงชูรสหนักมากอันนี้ถือว่าไม่มีผงชูรสดีกว่ามันดีกว่านั่นแหละตอนนี้คือของฟรีเขาส่งมาให้สองกระปุกนะคะอยู่ในกระปุกนึงก็ไม่รู้นะแต่จะแกะกินไวๆนี้ก็ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวยังไง จะส่งไปให้เพื่อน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 คือเพื่อนเพื่อนสมัยม.ปลายเห็นว่าโพสต์บ่อยๆก็รู้สึกว่าอยากกินนางอยู่สิงคโปร์นางหาซื้อไม่ได้ด้วยก็เลยจะส่งไปให้นางกินด้วยนะคะก็คิดว่า นะ นั่นแหละ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าบอแต่ว่ามันเป็น favorite จริงๆของเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะคลิปยาวมากอีตรงมะขามกะปิปลาย่างนี่แหละอีที่ผ่านมาไม่ยาวขนาดนี้เลยนะคะโอเคสำหรับเดือนนี้นะคะเดือนมกราคมนะคะก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะก็อีกไม่กี่วันนะคะก็จะหมดเดือนกุมภาแล้วยังไงวะก็มี favorite ของกุมภาแน่นอนนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เลือกมาสำหรับเดือนที่แล้วจริงๆนะคะถ้ายังไงก็พบกันใหม่เดือนหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องนะคะอย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะแล้วก็อยากให้รีวิวอะไรหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ทุกคลิปเลยเพราะว่าว่าอ่านหมดทุกคอมเมนต์นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย